สวัสดีครับพี่แขกครับ
สวัสดีจ้ะ
เอ้าย้ายอะไรนังล่ะพี่แขก
เลาปอกอีลอก
เต้ไม่งั้นได้อีหลอกมาใส่ ตลาดข้างดงวะ
เออ ตลาดกลางดง
เออมันละจะบาทเลยนะ
มาละสี่สิบบาท
เออเนาะของใหม่มันก็เสียบเนาะแพงก็จะซื้อตัว <laughs> ถ้ามันอยากเนาะ
ยายเลาอยาก
เออ
ผู้เฒ่าอยากหลาย
นี่หรอกมันก็คือกับไข่มดแดงคือกันครับมันไว้นี่ละ
แต่ว่าบ่ได้ไข่มดแดงมาใส่
อืม ได้กินแล้วก็เช้าอยากนะเข้ามา อืม มันก็แพงเนี่ยธรรมดาเนาะวันนี้ก็มาตามในทางไม่แขกเนาะ งวดก่อนก็บ่บ่ได้บ่ได้ปล่อยเนาะ
บ่ บ่ได้ปล่อย บ่ บ่ค่อยฝันนะ
อืม บ่ฝันเนาะ เขากาได้เขากาคืน
นี่ล่ะเข้ากะดึกน่ะสิไปมื้อนี้ล่ะ
อืมในช่วงนี้บ่ได้ฝัน
มื้อวันหยุด
งวด
ช่วงนี้หัวก็ฝัน ช่วงนี้หัวก็ฝัน
อืม
หัวก็
จำได้ว่าเจ้าล่าสุดที่เฮาสัมภาษณ์กันไหมที่ไม่แขกฝันว่าโทรศัพท์ตกแตกกันวะ
แม่นอยู่
แตกกันเมื่อไหร่ก็
มันแตก มันแตกออก อั่น แตกออกหมดเหลือแต่ อั่นคันเปรียบเทียบ
หรือตะกลางเหรอ
อื้อ คันแม่นคนก็สิมีแต่ซี่โครงกระดูกอิหยังว่าซี้แหม ข้อยสิว่าว่านะ
อืม เออ มันบอกเพื่อนบ้านทุกมันเที่ยวนั้นนะ
แม่นอยู่ติ
เออพ่อไม่แขกลงไป
ข้อยก็บ่ได้ว่าบ่ออกเลขใหญ่ข้อยก็บ่ได้ว่าแล้วก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
พ่อไม่แขกลงไปปั๊บมันก็ออกเพื่อนบ้านเลย นั่นอันโทรศัพท์แตกนะสี่ห้านะ
ออก ติ
เพียงว่าเสียดายอยู่เอฟซีว่าแม่ดอกกัน เพื่อนบ้านไม่แขกแล้วสั่นนะครับ
เออ
วันนี้เขาก็เลยพอดีไม่แขกว่าฟันกลางวัน
ฝันกลางวันแล้ว
ก็เลยว่าพอดีมันตรงทงตรงกับวันจันทร์ มื้อนี้
แม่นหวยลาวติ
มันมีเล่าวด้วยมื้อนี้มีเลยเพื่อนบ้าน ก็เลยว่าสิตามเพื่อนไทยเพื่อนบ้านแนะนำเพราะว่ารู้สึกว่าไม่แขกจะเลขเขาเล่าวดีช่วงนี้ ก็เลยสิตามให้นำหาพี่น้องอย่าไปเที่ยวฟังเล่าวมาแรงครับเอาไว้แต่ซื้อรัฐบาลไทย นะครับก็นี่แหละมาตามให้ด่วนๆเนาะ ลงคำเนี่ยก็เป็นดอกก็พ่อซื้อท่านนี่ดอก <laughs> เฮาก็ซิมฟังเล่าวก่อน ตั้งไปอันไทยนะครับ หรือจะได้ไปแขกฟันไม่ต้องเอาไม่ทีนึง นะครับเอาไปแขกว่าซื้อฟังแนวฟันมาจังไดฟันกลางวันเนี่ย
โอ๊ย ฝันว่าไปซื้อเลข บัดนี้เจ้าของถูกบัดนี้ เพิ่นว่าเลข อั่น ได้ไปฟังเลขนำเขาเจ้า ฟังเบิ่งบัดนี้ เพิ่นเลยว่าเลขออกสามห้าเด้อพะนะว่า เลขออกสามห้าเลยได้ดีใจ ถูกบ่หลายดอก ถูกยี่สิบบาทนี่ล่ะ
อืม
ออกสามห้าเพิ่นว่า
เต้ว่าถึงยี่สิบบ่
ถูกยี่สิบบาทพะนะ
กันกันยี่สิบแล้วเนาะว่าซั่น
กันก็กันตั่ว เจ้าของซื้อถูกยี่สิบบาทพะนะ
เพราะว่าเมื่อคืน ไปกับฟันมาเมื่อคืนฟันว่าแม่บัวบอกว่า เลขว่ายี่สิบแล้วซั่นน่ะ เอ้าก็เลขตัวเก่า
เจ้าก็ลงไป
ก็เลยลงไปต้องกันโหลดเพราะว่าไม่แขกว่ายี่สิบพอดี
ข้อยซื้อยี่สิบบาทแหม
เออนั่นแหละ
ข้อยถูกยี่สิบ
ก็เลยว่าพอดีก็ตรงกับมาข่อยฟันเมื่อคืนน่ะ ก็เลยกันนำในตัว
ปานความจริงหมดเลยในความฝันถูกเลข
เต้
อื้อ
ดีใจเลยเดี๋ยวได้ฟัน
ดีใจบักแรง
อืม
ลูกสาวมาปลุกแล้วว่าหั้นแล้ว
เต้
เลยบ่ได้ฝันต่ออีก
แล้วไปต่อแต่ในฝันว่าถือเลขสามห้า
แม่นถูกเลขสามห้า ดีใจคัก
อืม
ว่าถูกเลขบ่ถูกจักเที่ยพะนะเพิ่นว่าในความฝันนั่นเพิ่นว่าถูกเลขเลยดีใจ
เออ วันนี้เลยถือได้ดีใจยัง
ว่าสิไปบอกยายล่ะบัดนี้ก็เลย ลูกสาวได้ไปปลุกก่อน <laughs> บ่ได้ฝันต่ออีก
อืม เอาเอานะครับก็เป็นอย่างฟันหน่อยๆสิล่ะ เพราะว่าสองสามเทียนเลยเลขไม่
ฝันว่าถูก มันจะเข้าบ่ล่ะ ว่าถูก
ว่าอันเขาคือ
อืม
ก็บางคนก็ออกบางคนก็บ่ออก
แม่นเนาะ
แต่ว่า ที่มาย้ำมื้อนี้เป็นหยังว่าติเพราะว่ามีแขกพักหลังเลขไปเพื่อนบ้าน
อ๋อ
ก็เลยมาย้ำไว้ห้ามื้อแลง
ฟังลาวเพื่อนบ้านเด่นไป
พี่ เออห้ามื้อแลง เอฟ ซี อยากซื้อน้ำ
อืม
อืมแต่ว่า ให้พี่น้องคิดว่ามักน้ำก็ไปซื้อรัฐบาลไทยต่อ
อ๋อ
ว่าไงมื้อนี้ให้ลงทุนหามีผู้อยากลงทุนมื้อแลงนี่นะ
เออ
ก็สิได้ว่าตาไฟคำๆเนี่ย
ติ
เพราะว่าล่าสุดมีแขกฝันว่าโทรศัพท์ตกแตกที่ตะเกิงน่ะ
มันก็ออกติ
มันไปออกเพื่อนบ้านสีห่างว่านั่นน่ะจำได้อยู่
พันเพื่อนบ้านมันออกมื้อใดจั่งว่าซั้น
ก็มื้อนี้แล้ว
นำกันติ
สองทุ่มนี่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอามาลงสู่พี่น้องเบิ่ง
เพื่อนบ้านกับลาวนี่ออกนำกันติหรือจั่งใด
โอ้ย
ข้อยเล่นบ่เป็น
เพื่อนบ้านเขาก็อยากว่าตรงๆให้ว่าตรงแล้วเขาจะว่าสนับสนุน
<laughs> ติโอ
การพนันเขาก็เรียกว่าเพื่อนบ้าน
โอเคจบ
เออเพื่อนบ้านก็คือฝั่งโขงฝั่งโขงคือฝั่งลาวความหมายเขาเจ้านะ
โอเค จักแล้วข้อยบ่รู้ข้อยเอาแต่เลขใหญ่อย่างเดียวเด้อ
เออก็ว่าเป็นหยังล่ะแต่ขอยรู้แต่ว่า เลขเจ้าของเขาเล่าวช่วงเนี่ย
เออเขาก็ซื้อ
ก็เลยลง ก็
ตั่ว
ก็ลงเป็นรัฐบาลไทยล่ะแต่ว่า อันนี้ว่าไปฟังซิว่าหาพี่น้องอยากไปเที่ยว ไปเที่ยวตำ ให้อยากกินตำลาวอยากไปเที่ยวฟังลาวสินะ
เออ
อืม ก็เลยลงไว้ซื่อดอก พี่น้องสิไปซื้อรัฐบาลไทยก็แล้วแต่
ข้อยก็สิเสี่ยงกันอยู่เดะมื้อนี้จัก
อืม
จั่งใด
แต่ว่านี่ว่า
สามห้าสามนี่เสี่ยงอยู่นี่
อันนี้ว่าฟังซื่อนะครับเนาะ เอานะครับก็สรุปว่าไม่แขกนอนฝันกันวันเนาะฝันว่าถือเลข สามหาตัวเดียว
ฝัน แม่นสามห้า
ถึงยี่สิบบาท
ถูกยี่สิบบาท <laughs>
นะครับเมื่อคืนมาเลยกับไปส่งพระ ก็ฝันด้วยกันอยู่ เดี๋ยวสิเว้าฝันมาเลยฟังนำเพื่อน เอาเป็นว่าสิเว้าสู่ฟังเนาะ คือว่าเมื่อคืนนี่มาเลยฝันว่ามีบัว นั่งข้างกันเด้
อืม
แม่เราบอกว่า ซื้อได้เด้อสองศูนย์ว่าซั่น
เออ
สองศูนย์หรือสามเจ็ดนี่แหละ ให้จำได้ แล้วมันเลี้ยวไปเห็นเฮียนแม่จอย เฮียนแม่จอยพะยี่น้อยไหมนั่งพวกเขาไม่นั่งกินข้าวไหม
เออ
นั่งกินข้าวอยู่มามาเอ้า นั่งอยู่ตรงเฮียนแม่ปันตรงข้ามกันไหม
คนตายติผัวกับเมียนั่นติ
เออ
เจ้าคือบ่ใส่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ไปนำ
ก็ว่าเนี่ยแล้วแต่ว่า
อีจังไดสองคน
สองคนก็เลยคิดว่ามันจะเป็นเลขบ้านเพิ่นบ่เนี่ย
บ่แล้ว เพิ่นตายไปแล้วแหม
เลขบ้านเพิ่นมัน เก้าสิบห้า
ก็ศูนย์แล้วก็บอกว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์แหมคนคนตายแหมเปรียบ
เจ้ อืมหกศูนย์ตัว
เปรียบข้อยเด้เว้าเรื่องข้อยเออ
เจ้อืม
เจ้าก็เอาของเจ้าไปโลด
เอาลงจังหน่อยของของหมารวยเนาะหาพี่น้องฝากหา
เดี๋ยวก็ลงไปเพิ่น
อยากไปเที่ยวเพื่อนบ้าน สองศูนย์มีแล้วตรงกันอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นสามเจ็ดกับอัน เลขบ้านเพิ่นเก้าห้า
เออลงไป
อืมสองอันเนาะ อันนี้หมอรวยหรือพี่น้องไปซื้อหกศูนย์ก็แล้วแต่ อันนี้หมอรวยฝากได้ซื้อของหมอรวย <laughs> หาพี่น้องบางน้ำฟันมาขึ้นล่ะ หรือเป็นรัฐบาลไทยกับบรูเนาะเดี๋ยวสิเล่าอีกทีนึงนะครับลงคลิปอีกทีนึง สำหรับผู้มักเพื่อนบ้านก็ฝากไว้ด้วยนะครับหมอรวยฟันมาขึ้น ฟันว่าแม่มาบอกสองศูนย์ว่าซั่น กับสามเจ็ดนี่แหละให้จำมาผิด แต่ว่าเลี้ยวไปไปเห็นมีจอย มีจอยกับพี่น้อยนะกินข้าวอย่างเงี้ยเพิ่น
อืม
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่สาม แต่ว่าพี่น้องไปซื้อหกศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้หรือสี่ศูนย์ขึ้นไม่แขกว่าก็ได้ แล้วแต่เนาะแต่ว่ากินลองข่าวๆตามยายบอกกับบ้านเลขที่มันเก้าห้านี่แหละ อืมแต่ว่าฟันไม่แขกเน้นงมูลมันสามห้าเนาะ
แม่นแล้วก็มีตัวเดียวของข้อย
เออตัวเดียวเนี่ยวงนี่แหละนะครับขอโทษขออภัย ที่มาลอยเสื่อมมันจักหน่อยเพราะว่า มันที่ลงมาทันนะนะ
อืม
เลยแบ่งปันเว้ากันสู่ฟังสุดหรอกครับพี่น้องบางน้ำเนาะ แต่ว่าให้เน้นให้เน้นน้องไม่แขกนี่แหละสามห้าเพิ่นถือเพิ่นดีใจว่าซั่นนะครับ
ในความฝัน <laughs>
เออนั่นก็ฝันเนาะ เพิ่นเคยถือฟังเล่าวนะครับฟังหลังเนี่ย ฟังหลังเนี่ยเพิ่นไปออกเล่าวดีก็เลยว่าเราแบ่งปัน แต่ว่าก็ตามไทยคือเอาได้มาแขกเนี่ย
ตามก็ตามตั่ว
หามักให้จะบ่ฟันไม่ได้ ก็สิต่อไทยเขา
ข้อยก็สิตามกันล่ะ ไม่มีที่ไหน
ฝันเนี่ยมันฝัน ฝันฟังมาดูเนี่ยมันว่ามันใส่เที่ยงเนี่ย
ฝันว่างบ่ายแหมเที่ยงใดบ่ายสองกว่านี่แหล้ว
บ่ายเนี่ย ออกไปสอง
อืม
ก่อนข่อยมาข้าวเดียวเนาะ
แม่น
อื
บ่ายสองกว่า
ม ถือสามห้า ถือยี่สิบบาท
เออ
เอานะครับก็ลองเบิ่งสำหรับผู้มักในทางของ ไม่แขกนะครับเพิ่นก็ ถือว่าฟันแม่นผู้หนึ่ง แต่พักหลังมันไปเพื่อนบ้านดูนะครับผู้ใดเบิ่งประจำก็ชั่วโมง ว่าเลขไม่แขกมักไปเพื่อนบ้านนะครับ เพิ่นเอาเลขรถเพิ่นก็ไปหักสามตัวเลยมัน
อันใด
มันออกเพื่อนบ้านหกหก หกหนึ่ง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 หก
เจ้
นอกเล่าวันก่อนนะ
เจ้
แต่ว่าฟันเจ้ารถเตี๋ยวอะไรหันนะ
หกหนึ่งหนึ่งเจ้
หนึ่งหนึ่งหกมันออก
โอ้หนึ่งหนึ่งหก
เลขเล่า
โอ้ยข้อยฝันอยู่มันยังบ่ค่อยอันนี้มันบอกได้ไงเนาะแม่นบ่
มันออกเล่าวันก่อนนะ
เจ้
จะฟันยืนวะ
ฝัน
เอาเกี่ยวกับรถเนี่ย
เกี่ยวกับรถน่ะฝัน ฝันว่าได้ฮอดขี่อั่นขับรถ
โอ้ยเราก็บอกฟังฟังนั่งไปอยู่
มันออกแต่มื้อใด
ออกวันก่อนนี่ไหมออกวัน
ข้อยฝันหว่างสองสามมื้อนั่นล่ะ
มื้อนี้วันจันทร์มันวะ
อืม
มันออก วันศุกร์ออกวันศุกร์ก็ยกมันวันศุกร์พอดีแต่เจ้าฟัน
ข้อยฝันได้บ่แม่นสองสามมื้อแล้วติที่ข้อยฝัน
เจ้ เริ่มก็จิตประมาณ
มื้อมื้อนี้วันที่เท่าใดยี่สิบเอ็ดติ
เออ
ยี่สิบเอ็ด โอ้ยฝันก่อนหลายมื้ออยู่
นั่นก็แสดงว่า
ฝันมื้อเราสิไปสงดูกแหม
โอ้ยก็แม่นแล้วแสดง
โดนอยู่ ฝันมื้อวันศีลอิหยังเขาเอิ้น
ก็แสดง แสดงเจ้าฝันก้อนรัฐบาลเลขเล่าออกตัวเนี่ย
อืมฝันก่อนอยู่
แสดงวันไปออกเล่าของเจ้าน่ะทะเบียนรถไม่แขก
ข้อยข้อยฝันก่อนแล้ว
เวิ้งเวิ้งทะเบียนรถเพิ่นพี่น้องโอ้ยเสียดายเนาะ เห็นไหม
ข้อยฝันก่อนแล้ว
หกสองหนึ่งหนึ่ง
มึงสิเว้าความฝันให้ฟัง
อืมว่าว่าอัน
บ่เนาะ
ว่าว่าแต่มันมันมันออกมาแล้วแต่ว่าเขาบอกฟังคือว่ามันออกมันออกเล่ากัน
จักแล้วข้อยบ่ข้อยบ่ได้ซื้อเลขลาวเลขหยังจักเที่ย
มันออกเล่า อืมแต่ว่าอันนี้
ข้อยฝัน
อันนี้ฝันกลางวันเนาะล่าสุดนี่เนาะ
อืม
เอาก็สรุปนะครับว่าเพิ่นฝันกลางวันนี่แหละว่าในหันนี่แหละนะครับประมาณบ่ายสองฝันว่าถึงเลขสามห้านะครับหมอรวยก็เลยลงให้เพื่อเป็นรัฐบาลไทยหรือไปตำลาวมาแรงก็ได้นะครับเอามาแบ่งปันด่วนๆนะครับ
อืม
ส่วน เพิ่นถือยี่สิบบาทนะครับหมอรวยฝันมันขึ้นมาแม่บอก ว่าเลยจะออกยี่สิบ กับสามเจ็ดนี่แหละจำคร่าวๆประมาณนี้แหละแต่ว่าฝันเห็น แม่น้อยกับพ่อจ้อยนั่งกินข้าวอยู่บ้านเพิ่น
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นเก้าสิบห้าหมู่สามนะครับ
เออ
เก้าสิบห้าหมู่สาม อืมก็ตามนี้เด้อนะครับ เป็นความฝันหมอรวยกับแม่แขกเนาะแบ่งปันสำหรับผู้มักพื้นบ้านนะครับ แล้วหมอรวยลงต่างหากให้เด้อนะครับอันนี้ลง ขึ้นห้าเป็นพื้นบ้านนะ หมอรวยขึ้นไว้สิเล่นพื้นบ้านเด้อตัวนี้
ติ
หาโชคๆมันมานะแม่แขกเด้อนะครับโชคๆมันมาสุขสุขขอบคุณแม่แขกหลายๆสวัสดีครับ